ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เพลงกลับมาในลุค Bad Girl นะคะ กับลุคที่เปรี้ยวมากๆ แล้วก็เท่ด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากแต่งตาม ก็ไปดูวิธีการแต่งได้เลยค่ะ เริ่มจาก Urban Decay Sleek Setting Spray นะคะ เพลงชอบฉีดตอนก่อนแต่งหน้ามากๆเลย เพลงทา Illamasqua Matte Veil ค่ะ บางๆ ทั่วๆหน้า เพื่อควบคุมความมันค่ะ Giorgio Armani Luminous Silk Foundation ค่ะ เพลงชอบมากๆ เพราะว่ามันบางเบา แต่ว่ามันก็ยังปกปิด อันนี้เพลงใช้แปรงลงค่ะ ค่อยๆ แท็บๆ แล้วก็เกลี่ยๆ ให้ทั่วหน้าค่ะ ทาหน้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ สีผิวจะได้สม่ำเสมอกันค่ะ Sleek Blush by Tree Pink Lemonade ค่ะ ใช้สีครีมบัตตรงกลาง ค่อยๆใช้แปรงแถบให้ทั่วหน้าจนกว่าจะเนียนนะคะ ห้ามลากเด็ดขาดไม่งั้นเดี๋ยวรองพื้นเราจะเป็นคราบค่ะ ตะกี้เพลงลืมทาคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะ เพลงใช้ NARS Radiant Creamy Concealer ค่ะ ทาใต้ตาแล้วก็ใช้นิ้วมือเกลี่ยเบาๆค่ะ เสร็จแล้วเพลงเอาแปรงที่ทาครีมบัตตะกี้ค่อยๆเกลี่ยไม่ให้เป็นขอบค่ะ แป้งฝุ่นเบนไนสี Natural Set ค่ะ ใช้แปรงหุ้มอ้วนๆฟูๆ ทาทั่วๆหน้าแล้วก็คอเลยค่ะ เพลงขอเพิ่มสีให้หน้าด้วย Benefit Hoola ค่ะ ทาใต้ชีกบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งขึ้นมาถึงข้างบนโหนกแก้มเลยค่ะ อย่าลืมทาที่กรอบหน้ากันด้วยนะคะ มาเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ เพลงใช้แปรงเกลี่ยขนคิ้วให้อยู่ในที่ในทางนะคะ แล้วก็ใช้ตัว NARS Eye Paint ค่ะ กับแปรงหัวตัด ลากโครงคิ้วตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้เพลงจะลากให้คิ้วยาวออกมาหน่อยนะคะ แล้วก็โก่งขึ้นมานิดนึง เพลงใช้สีเดิมนะคะ เอาที่เหลือจากแปรงค่อยๆลากจากหางคิ้วมาจนถึงหัวคิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทรงคิ้วแบบไหนก็แล้วแต่ตามถนัดแล้วก็ตามที่ชอบเลยค่ะ เพลงจะแอบใช้นิ้วมือนะคะ เกลี่ยตรงหัวคิ้วให้ลงมาตรงสันจมูกนิดนึง พอดีตะกี้กล้องเพลงแบตหมดเพลงก็เลยเอาไปชาร์จแล้วก็เขียนอีกข้างหนึ่งให้เสร็จเลยนะคะ เราไปต่อกันเพลงใช้ NARS Radiant Creamy Concealer ตัวเดิม คู่กับแปรงที่เล็กๆหัวแบนๆค่ะ เพลงใช้คอนซีลเลอร์ค่อยๆเกลี่ยใต้ท้องคิ้วเพื่อทำให้คิ้วดูคมมากขึ้นค่ะพอหลังจากได้ทรงคิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ เพลงก็จะใช้นิ้วเกลี่ยให้คอนซีลเลอร์กลืนไปกับผิวค่ะเสร็จแล้วก็ทามาสคาร่าคิ้วนะคะ ใช้ของอะไรก็ได้ แต่วันนี้เพลงใช้ของ Maybelline สีทองค่ะ ค่อยๆเกลี่ย เพลงเกลี่ยตามเส้นขนเลยนะคะ เพลงไม่อยากให้มันดูทองเกินไปเพลงใช้ลิปสติก Wet n Wild ในการทาตานะคะ สี Cherry Bomb เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ เพลงทาถึงแค่ตรงชั้นพับเปลือกตาค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งค่ะใช้อายแชโดว์แบบครีมของ Canmake นะคะ อันนี้เป็นกากเพชรวิงวิง เพลงใช้นิ้วแล้วก็แตะทั่วๆเปลือกตาค่ะ ใช้สี Smarty Pants จาก Palette Touch in Bloom นะคะ จากนั้นเพลงใช้ลิปสติกสีเดิมกับแปรงอันเดิมนะคะ เพลงเอามาลากเส้นค่ะ ตรงขอบตาให้ชิดโคนขนตามากที่สุด แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งออกมาเป็นวิงที่หางตาค่ะเสร็จแล้วก็ลากสีมาที่โคนขนตาล่างให้เชื่อมกันค่ะใช้ Essence Long Lasting Eye Pencil ค่ะ กับแปรงหัวเล็กๆ เพื่อที่จะเอามาเขียนเป็นไลเนอร์นะคะ แต่ว่าไม่อยากได้ไลเนอร์ที่เส้นชัดไป เพียงอยากได้ไลเนอร์เส้นฟุ้งๆ แล้วก็ค่อยๆขยี้ออกมาค่ะทาไปจนถึงโคนขนตาล่างแล้วก็เกือบถึงตรงหัวตาเลยนะคะ ใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยให้เส้น liner ฟุ้งค่ะ ใช้สี Sweet Smell จาก Palette Zoeva Smoky เกลี่ยข้างล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆ blend ขึ้นมาตรงเปลือกตาบนค่ะ ใช้ดินสอเขียนขอบตาสีครีมของ Sephora ค่ะ ทาที่ Inner Line ตรงขอบตาล่าง จะทำให้ตายังดูกลมโตแล้วก็ไม่ดุเกินไปค่ะ เพลงใช้ The Balm Mary Luminizer กับแปรงหัวเล็กๆ ทาที่หัวตาเพื่อให้ตาดูสว่างสดใสขึ้น จากนั้นเพลงใช้ Glitter Eyeliner จาก Kiss Me มาทาตรงขอบตาล่างค่ะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาค่ะ วันนี้เพลงจะไม่ติดขนตาปลอมเพราะว่าอยากได้ลุคที่ขนตาเป็นธรรมชาติจริงๆ แต่เพลงก็ยังอยากให้มันดูมีความฟูแล้วก็หนานุ่มค่ะ เพลงใช้ L'Oreal Miss Manga ทาเป็นเบสก่อนนะคะ เพื่อให้ขนตาเนี่ยไม่ตก จากนั้นเพลงก็จะใช้ Mistine Supermodel ที่มันเป็นหัวไฟเบอร์ด้านหนึ่งแล้วก็หัวมัสคาร่าด้านหนึ่งค่ะ เพลงว่ารุ่นนี้ดีมากๆ ทำให้ขนตาเนี่ยเยอะแล้วก็ยาวแล้วก็ฟูขึ้นมากๆเลยใช้สี Jet Setter กับสี Smarty Pants ผสมกันเพื่อไลท์สันจมูกให้คมขึ้น ใช้สี Ironic จาก Tarte Color Wheel ค่ะ ปัดที่พวงแก้มนิดหน่อยนะคะ เอาแค่นิดๆให้หน้าดูไม่จืดพอค่ะ ได้เวลาทาปากค่ะ เพลงทาลิปมันไว้แล้วนะ แต่มันก็ยังแห้งอยู่ดี ใช้ลิปไลเนอร์ของ Topshop ค่ะ คือมันไม่มีชื่อสีเขียนไว้อะ แต่เป็นสีแดงเข้ม แล้วเพลงเอาทาเข้าไปด้านในปากค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้มันฟุ้งๆออกมา เสร็จแล้วเพลงก็ใช้ลิปสติกที่เป็น liquid lipstick ของ Supermom สี Calypso ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเลยแบบน้ำตาลเลย ทาข้างในปากแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกมาให้ฟุ้งค่ะ ที่เพลงใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเพลงคิดว่าเวลาเพลงทาปากแบบสีเข้มแล้วก็ใช้ทาจากทูบเลยเนี่ย มันจะดูมีอายุขึ้นมา ทาแบบนี้จะดูโอเคกว่า เสร็จแล้วค่ะกับลุคแต่งหน้า Bad Bad Girl เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบไหมเอ่ย แต่เพลงคิดว่ามันยังไม่สุดอะ เพลงเลยทำผมด้วย เพลงใช้ที่หนีบผมแล้วก็เอามาหมุนๆให้ผมเป็นลอนนิดๆ ดูแบบไม่ได้ตั้งใจมากค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมวกเพิ่มความคูลนิดนึง แต่ว่าหมวกมีความเผ็ดระยิบระยับมาก แต่ไม่เป็นไร ถือว่าโอเค เสร็จแล้วค่ะกับลุค Bad Bad Girl ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกเพลงไว้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพลงด้วยนะ เผื่อไว้เพลงลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย